โอเคครับพบกับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะเล่นเกม Minecraft นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเซิร์ฟสร้างเซิร์ฟเซิร์ฟใหม่นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับรอน้องก่อนนะครับ เดี๋ยวจะสร้างรอครับ เย้ เร็วแฟง
ลองเข้าเกมไม่นาน
โอเค เราจะทำการ เดี๋ยวใส่ชีสแล้วกัน
เขียนว่าซีพีแก๊ก
ซีดหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสองหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่งสองหนึ่ง
โอเคโอ้โห
เฮ้ย
เซิร์ฟหาอะไรวะเนี่ย หวัดดีแฟง Hello guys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 
เฮ้ยพี่เอาไม้ฉันไป
Hello guys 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 Hello guys
เอ้ยมีไม้ โอ้ยไม้อยู่กับพี่พีหมดเลย เจอหมาหน้าห้อง
ดูอะไร ดูดึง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 โอ้วันนี้มาน้อยอย่าฆ่าผม เฮ้ยผมขอเอา วัว พี่วัว ครับ ครับ พี่วัวจะเพิ่งหนีผมไป
ครับ
โอ้กดผิดโอ้จอด
ก่อน
ทิ้ง เรียบร้อยได้แล้ว ได้เนื้อซะด้วยอ่ะ
อะ มีการแกล้งคนด้วย
ขึ้นดิขึ้น ขึ้น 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 ขึ้น
ครับตูพี่
มันเข้า pickaxe หรือเปล่า
ไม่ได้เข้าเอ้ยเข้า
เอา
อืม
เอาดีๆ
ไม่ได้เข้า
เดี๋ยวโดนโดนโดน
ถูดทรายกันเยอะเลย
ฮะ
ถูดทรายไปหาหิน
เอ้า มีขวานอยู่ไม่เอา มันมาใช้มือ โอ้ย เสลอแหละ ครับ จะไปหาของก่อนนะ
พี่มาขุดทรายด้วย พูดอย่างนี้
จะสร้างบ้านอยู่ในถ้ำ น้ำพี่จะอยู่ข้างในนี้เด้อ
ในไหน
เห็นชื่อชิปะล่ะ
นี่นะ เอามาขุดทรายไง เห็นละ นี่คำใช่ไหมเนี่ย
พี่จะสร้างอยู่ในนี้
อยู่ด้วย
ไอ้จุด
สร้างห้องแป๊บนะ ห้องแป๊บอยู่ตรงนี้เด้อ
เอาพังพอดีเลย ทำประตูสิแฟง
หนึ่ง ไม้มันเหลือน้อยเหลือ
เออเออ
พี่พิมพ์ไปเข้าใกล้ทำไมอ่ะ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 พี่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 
อะไรเหลือน้อยแฟง
ไม้
ก็ไปขาเอ้ยก็ไป นั้นดิ
แป๊บนึง ทำห้องแป๊บนะ ชิบหายละ ตรงจะไม่มีอะไรแฮะ
ต้องไปหาขนแกะดิ
เห็นว่าหลังทำอะไรผมเอา ตอนนี้ผมกำลัง สร้างบ้าน ที่ไปไหนกันดีเนี่ย มองไม่เห็นเลย เกิดหาละ
กี่อัน
หนึ่งอันนี้
ไม่นะเอามาให้พี่ฟินอยู่นี้
แป๊บนึงเจอหลายอันเลย พี่ฟิล์มตีทำไม
เร็วๆเปิดเปิดตี
นี่
อยู่อยู่อยู่คุณดิ เดี๋ยวเขาคุณเขาคุณ
พี่พิมพ์เอาทำห้องให้ฟังหน่อยเด้อเดี๋ยวต้องไปตัดไม้ก่อน
เอ้ามีหน้ามาสั่งพี่พิมพ์
นะถ้าพี่พิมพ์เคยสั่งไหม
เดี๋ยวไม่ใช่พี่
พี่พิมพ์ว่าฉันให้แฟงสั่งไปนี่นะ
บอกตอนไหน
ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ชาติก่อน
มั่ว
กูเล่น ไปตัดไม้ก่อนเลย
โอ้โหยังสว่างเลย วางนี้ ตรงนี้ห้องแฟรงค์เหรอ
อืม
แค่นี้แหละ เดี๋ยวทำท่าตรงนี้แป๊บ เป็นไรอะ
ห้องทางเข้าอยู่นี่โอ้ โง่มากเลย นี่ใช่ห้องของเนี่ย
นี่คือห้องพี่พี ส่วนนี้คือห้องแฟรงค์ เนี่ย โอ้เหล็ก
เหรอ
เออ ได้เหล็กมาห้าก้อน เอ้ยทำไมอยู่นี่ไม่ได้พูดเลยเนี่ยฮะ ลืมว่าตัวเองอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวครับ ต้องขุดไปเรื่อยๆ ขุดไปอีก ขุดแล้ว ขุดอีก ขุดแล้ว ขุดอีก ขุดแล้ว ก็ ขุดอีก
เป็นไรเนี่ย
ขุดแล้ว ขุดอีก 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 โอเค ขุดแล้ว ขุดอีก ขุดแล้ว ขุดอีก ขุด ขุดแล้ว ขุด
ตีแล้ว
อีก
ตีแล้ว ตีแล้ว ตีแล้ว
โอเค แค่นี้ก่อน โอเค มืดแล้ว
ยังไม่มีเตียงเลย หาละ เอฟให้ครับนี่
เดี๋ยวครับ ไปเจอกันใน part ต่อไป
จบแล้วเหรอ
ทางยาวจะจบแล้วเนี่ย ใครมีแกะบ้าง
ยังไม่มีเลย
เดี๋ยวจะจบแล้วเนี่ย ต้องมีไม้ไหม
นี่
ยัน
สิบเอ็ด
ขอดิ
มาเข้ามา
ทำอะไร ทำอะไร
เหมือนห้องแลบเลย เหมือนไหม
พี่นึกว่า มาตึบตึบตึบ อะไรวะเนี่ย ต่ำบ้าอะไร
อ่ะพี่พิมพ์ไม้อยู่ในแฟง
อะไร
ขุดทำไมวะเนี่ย
มาดิ โด
เอ้ยนี่บ้านแฟงนะ
ไหนไม้โอเคเจอละ ต้องออกเดิมท่าเดิม ต้องออกแบบเดิม
อืม ทำให้มันกว้างกว่านี้ไป
จะปิดให้แล้ว ได้เหล็กเรียบร้อย โอ้ยรู้สึกเหนื่อย เออ
เรื่องจะไป
เจ้าเหล็กไปทำอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวพี่ไปหาดูแกะก่อน
ดูแป๊บหนึ่ง
มีแต่ไม้อะ ลมนี่ก็แรงดิ แกะไม่มีเลยสักตัว แล้วก็ลืมเปิดโหมดอีก ไม่เจออะไรเลย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับ บาย
ต่อ
อัดเกินแล้วนี่